สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับการแพทย์แปดนาที เย้ ครั้งนี้การแพทย์แปดนาทีครั้งที่หกร้อยห้าสิบสามนะครับ ประจำวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วนะครับ เช็คภาพและเสียงกันดูหน่อยนะครับ แล้วก็มีใครเซตกันหน่อยนะครับ และถ้าท่านใดรู้ว่าวันนี้เป็นวันพิเศษอะไร ลองพิมพ์กันมานะฮะ โอเค นะ หกร้อยห้าสิบ ห้าสิบสาม นะครับ ภาพและเสียงเป็นอย่างไรนะฮะ ทักกันมาหน่อยนะครับ ยังไม่มีนะ อ่ะ ไม่เป็นไรฮะ เริ่มกันเลยละกัน วันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดาธรรมดานะครับ จะมา ชวนคุยนะฮะ จะมาชวนคุย แต่ว่าสิ่งที่ชวนคุยเนี่ย เราก็มี reference นะครับ นะ มี reference อยู่เนาะ นี่ นะครับ อ่ะ คุณกฤษ กฤษรัศยานะครับ บอกว่าภาพชัด โอเค วันนี้นะครับ มาชวนคุยเรื่องทั่วๆไปนะ วันนี้เป็น เป็นวันพิเศษวันเกิดผมเองนะฮะ สี่สิบ ปีนะฮะ วันนี้ สี่สิบ แล้วนะครับ ก็ ตื่นเต้นไม่เคย สี่สิบ มาก่อน <laughs> นะฮะ เอ่อ ก็เลยมาคุยกัน เรื่องราวที่เกิดขึ้นเล็กๆในวันนี้นะฮะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นเล็กๆ ก็คือมันตกผลึกแหละ ว่าวันนี้มันเกิดใช่ไหม เราก็แบบ สี่สิบ แล้ว หลายๆคนก็บอกว่าชีวิตเริ่มต้นเมื่ออายุ สี่สิบ ปี เออ มันก็จริงนะ ก็จริงคือ เราอาจจะคิดอยู่แล้วว่า ว่าวันที่ย่างเข้าเลขสี่เนี่ย มันจะมีอะไร คลิกขึ้นมาในชีวิตนะครับ แล้วมันก็มีจริงๆนะครับ ก็คือเรื่องนี้นั่นเองนะ พอ เห็นไหมเนี่ย นะครับ Hierarchy of Maslow นะฮะ Hierarchy of Maslow คืออะไร คือจริงๆก็บอกว่า Maslow เนี่ยเป็นนักจิตวิทยานะครับ เขาบอกว่าจริงๆคนเราเนี่ยความต้องการของชีวิตเนี่ยนะครับ มันเป็นไปตามพีระมิด พีระมิด พีระมิด ล่างสุดนะครับล่างสุดเนี่ยคือความต้องการทางด้านร่างกายนะครับก็คือการ นอนหลับ ได้เพียงพอนะครับกินอิ่มอย่างนี้เป็นต้นนะ อ่า อันนี้อันที่หนึ่งนะครับชั้นล่างสุดอันที่สองก็คือเรื่องของ safety ก็คือความปลอดภัยในชีวิตได้แก่ มีบ้านอยู่ มีเงินใช้นะครับ ชั้นที่สามคือเรื่องของ เอ่อการได้เป็นที่รักนะมีคนนำเป็นที่รักไม่ว่าจะเป็นของเพื่อน ของครอบครัว นะครับ การเป็นที่รัก อันที่สี่คือมี self esteem ก็คือความ ภูมิใจ ในตัวเองนะความมั่นใจในตัวเอง ครับ อันสุดท้ายคือ actualization คือการได้ทำอะไรที่เราอยากทำนะครับก็บอกว่าความต้องการของมนุษย์เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจนไปถึงจุดสุดยอด แน่นอนความต้องการพื้นฐานถ้าใครได้กินไม่อิ่มนอนไม่หลับ การที่จะไป หาความสุขของอันที่สองเนี่ยบางทีมันก็ไปไม่ถึงบอกว่าตอนแรกเนี่ยขอแค่ขั้นแรกก่อนนะครับสุดท้ายคืออย่างนี้อ่ะย้อนกลับมานะครับ เมื่อ อายุสี่สิบปีนะฮะอายุสี่สิบปีเอ๊ะจริงๆแล้วเราถึงช่วงไหน ของพีระมิดอันนี้ย้อนดูตัวเองนะฮะ ท่านที่ฟังอยู่ลองคิดตามดูแล้วกันอันอันไหนของพีระมิด นะครับ อันล่างสุดได้กินอิ่มนอนหลับเราโอเคไหมนะครับ ก็ ก็ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ <laughs> นอนน้อยนะฮะแต่โอเคกินเนี่ยอิ่มนะกินอิ่มไม่ได้มีปัญหาอดอดอยากอยากอะไรนะครับก็มีบ้างอาจจะยุ่งไม่ได้ทานข้งทานข้าวเนี่ยมีนะครับหรือบาง บางทีก็อดกินเพราะว่าตั้งใจอดกินไม่อยากอ้วนอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่นอนเนี่ยไม่เคยพอเพราะงานเนี่ยมันเยอะ นะครับ อันที่สองนะครับ safety ไหม อ่าแล้วก็มีหน้าที่การงานที่โอเค นะครับมั่นคงนะครับ มีที่อยู่ที่พักอาศัยมันก็ก็ยังมีนะก็มีอ่ะมีแฟลตโรงพยาบาลนะครับมีบ้านที่อยู่อาศัยได้นะครับ อันที่สามเป็น เอ่อเป็นที่รักของคนอื่นหรือเปล่าแน่นอนแล้วก็มีครอบครัวนะครับมีลูกนะครับ มีเพื่อนฝูงเราก็คิดว่าถึงแล้วนะครับ อันที่สี่คือเอ้เรามี self-esteem ขนาดไหน เราก็รู้สึกเรามั่นใจในตัวเองนะเราก็มีความภาคภูมิใจในตัวเองใช้คำว่าภาคภูมิใจในตัวเอง นะครับระดับ ระดับหนึ่งระดับหนึ่ง สุดท้ายเอ๊ะได้ทำอะไรสิ่งที่เราอยากทำหรือยังนะครับ ถ้ามองย้อนกลับคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะช่วงสี่สิบปีเรา ได้ทำสิ่งที่เราอยากลองอยากทำอยากเป็นจริงๆหรือเปล่านะครับหลายๆคนบอกว่าชีวิตต้องตามหา passion น่ะ นะครับย้อนกลับมาดูตัวเอง ก็ถือว่าโอเคมากๆนะ สิ่งที่ภูมิใจในตอนนี้ก็คือได้ทำ หลายๆสิ่งที่ตัวเอง อยากทำนะอยากทำคำว่าอยากทำเพราะอะไรเพราะเรา เห็นคุณค่าคือจริงๆอยากทำมีหลายแบบจริงอยากออกกำลังกาย อยาก เที่ยวรอบโลกเอ๊ะก็อยากทำนะจริงๆอยากอยากทำหลายอย่างนะครับ อยากลองนั่นลองแต่ว่าคำว่าสิ่งที่อยากทำ นี่นะครับปุ่มปมนี้นะอยากให้ทุกคนลองช่วยกันคิดนะครับ คือ สิ่งที่เราอยากทำเอ๊ะมันมีคุณค่า กับตัวเราหรือกับคนอื่นหรือเปล่านะครับมีหลายๆสิ่งที่เราอยากทำเฮ้ยแต่ว่ามันมี คุณค่าแค่กับตัวเราเองเนี่ย ซึ่งอันนั้นไม่ได้ผิดนะครับอันนั้นแต่ถ้าสมมุติว่าเราทำสิ่งไหนที่มีคุณค่ากับตัวเราเองและมีคุณค่ากับคนอื่นด้วย โดยส่วนตัวคิดว่ามันจะยิ่ง synergize กันมันจะยิ่งส่งเสริมกันเป็นอย่างดีเลยทำให้เราเรามีความสุขมากขึ้นนะ happy มากขึ้น นะครับนะอันนี้คือสิ่งที่อยากอ่าย้อนมาดูตัวเองอันนี้ เอ๊ะสิ่งมันใช่สิ่งที่เราอยากทำไหมณตอนนี้นะหลายๆโปรเจกต์นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ คุมกำเนิดท้องวัยรุ่นเอ๊ะก็อยากทำส่งเสริมการเกิดมีลูก ให้ประเทศไทยหน่อยเอ๊ะก็อยากทำเพราะมันเป็นสิ่งที่เราเรียนมาแล้วเราก็เป็นสิ่งที่ท้าทาย สิ่งที่ได้สอนคนอื่นตอนนี้ก็โอเคอะอยากทำแล้วก็มีคุณค่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าเราเราอยู่ในจุดจุดยอด ของพีระมิด ในหลายๆโปรเจกต์นะในหลายๆโปรเจกต์ ย้อนกลับดูเอ๊ะแล้วตอนนี้เนี่ยนะชีวิตสี่สิบปีเราต้องการอะไรอีกหรือเปล่าในทางพีระมิดอีกนะในทางพีระมิด กลับกลายเป็น <laughs> อยากนอนให้พอ นะครับอยากนอนให้มากกว่านี้ คิดว่าหลายๆท่านคงเป็นเหมือนกันเมื่องานรุมอ่ะงานรุมแล้วนะครับจะนอนไม่ค่อยพอ นะครับ ก็ ก็เป็นเรื่องราวที่ ที่ตกผลึกได้ในวันนี้ว่าเออจริงๆชีวิตเราก็โอเคแล้วนะนะครับประมาณนั้นมีความสุขก็เล่าสู่กันฟังนะฮะ กับอีกอันนึงนะครับที่ตกผลึกได้ในวันนี้คือหนังสือเล่มหนึ่งนะ หน้าปกเขียนว่าเอ้ยควรจะเอางานลดลงครึ่งหนึ่งเมื่ออายุสี่สิบปีเป็นหนังสือ เอ่อออกมานานแล้ว สัก สองสาม ปีแล้วเห็นไหม มาถึงวันนี้เอ๊ะ คำถามคือเราจะลดงานครึ่งหนึ่งของเราได้จริงๆหรือเปล่าเมื่อเราอายุสี่สิบปี ถ้าเราลดงานแปลว่าคือเราปฏิเสธงานใช่ไหมครับไม่ทำ แล้วก็บอกเฮ้ย จริงเหรอเราทำอย่างนั้นได้จริงๆเหรอเราลดลดงานครึ่งหนึ่งได้จริงๆเหรอ เราจะปฏิเสธงานได้ไหมนะครับอ่าวันนี้ตกผลึกคำตอบนี้เลยนะ เรา จะไม่ปฏิเสธ ในย้ำนะเราจะไม่ปฏิเสธ ทำไมถึงไม่ปฏิเสธเหตุผลเพราะว่า ทุกครั้งที่เราไป ขอความช่วยเหลือจากใคร ไม่ไม่ค่อยมีใครปฏิเสธเรา นะไม่ค่อยมีใครปฏิเสธเรา น้อยมากนะครับ และเราก็เอาความรู้สึกอันนี้มาว่า เฮ้ยแล้วว่าถ้าคนอื่นเข้ามาขอความช่วยเหลือเรา เราจะปฏิเสธเขาได้จริงๆเหรอ นะครับเพราะนั้นก็เลย คิดว่าจะไม่ปฏิเสธงานนะแต่แต่ต้องบอกงี้ แต่งานไหนที่เราดูแล้วเราไม่สามารถรับผิดชอบงานได้ดีนะครับเช่นไม่มีเวลาให้ ไม่ได้รู้ลึกด้านนั้นจริงๆนะครับเราอาจจะขอส่งต่องานนั้นไปให้คนอื่นซึ่งเราเป็นคนจัดการให้ด้วยนะ เราอาจจะรู้จากคนที่เก่งกาจด้านนั้นนะสมมติว่ามีคนมาขอความช่วยเหลือเราไม่เก่งด้านนี้เราจะช่วยส่งต่อไปให้เราก็รู้สึกว่า นี่ไม่ได้เป็นการปฏิเสธงานหรอกแต่ว่า ส่งมอบให้คนอื่นที่มีความสามารถมากกว่าเราเนี่ย ทำต่อให้ทำแทนให้อันนี้ก็คงจะเป็น strategy นะ แนวทางในการปฏิบัติเมื่ออายุ สี่สิบ ปี นะครับผ่านไปแล้วที่มีงานล้นมือมากๆเลยนะตอนนี้นะครับ โอเคก็เป็นเรื่องที่เล่าสู่กันฟังนะเบาๆสบายๆนะครับอืมณวันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงนะฮะมีคอมเมนต์มาหรือเปล่านะครับ เผื่อท่านใดมีคอมเมนต์มานะฮะ โอ้มีหลายคนเลยนะฮะ คุณกูสวัสดีครับคุณซันนี่คุณกิ๊กขอบคุณมากนะฮะ Happy Birthday กันคุณธีรรัตน์ คุณนพรดานะครับคุณวราคุณ สุนิตาณฐาสวัสดีค่ะเป็นไงบ้างเรียน Resident สนุกไหมนะครับ คุณชยานิตสวัสดีครับ <laughs> คุณธีรรัตน์เนี่ยเห็นไหมเคยเขียน paper สามวันสามคืน เป็นไงล่ะเรียบร้อยเลยเขียนเสร็จก็น็อกใช่ไหมครับ หนักจริงๆนะหนักจริงๆต้องเนี่ยฮะ คิดว่า ช่วงนี้สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะก็ต้องนอนให้พอนะครับ เออหมอเห็นหมอเห็นคนคอมเมนต์เท่านี้นะครับไม่แน่ใจว่าท่านอื่นมีคอมเมนต์มาหรือเปล่านะครับแต่มันขึ้นเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ สุขสันต์วันเกิดนะครับก็ Happy Birthday มานะครับแล้วก็พรอันใดก็ขอให้กลับคืนสู่ท่าน ร้อยเท่าพันทวีนะครับผมและยังไงเราพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะครับการแพทย์แผนที่เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผมสวัสดีครับ